สวัสดีจ้า ไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้ตอนนี้ แดดบังหน้าบังตา วันนี้เราจะพามาแนะนำแวนด้าชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นแวนด้าพันธุ์แท้ของฟิลิปปินส์นะจ๊ะ นี่ข้างหลังเราเลย กองงามๆในนี่ โอเคเดี๋ยวกลับกล้องหลังแป๊บหนึ่งแล้วพาไปดูกันดีกว่าจ้า นี่คือใบเขานะคะ นี่คือใบเขาแล้วดูระบบรากเขาแบบว่า ระโยระยางมาก คือแบบว่า พันโยเยอะเลยรากเขา <coughs> โอ้ย ขี้เสลดค่ะท่านผู้ชม ขออนุญาต กระแอมเล็กน้อย อันนี้ก็จะมาดูดอกกันดีกว่า เข้าเรื่องดีกว่า แล้วนี่คือดอกเขานะคะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า เอาชื่อวิทยาศาสตร์ก่อนเนาะ vanda mariae นะจ๊ะ vanda mariae ซึ่ง เป็นแวนด้าที่ มีที่กำเนิดจากฟิลิปปินส์นะจ๊ะ เท่าที่อ่านตามประวัติเนี่ย ทำไมถึงชื่อ vanda mariae ก็คือผู้ค้นพบก็คือดร.มาร์ตินโมเทส ส่วนภรรยานั้นชื่อมาเรีย ผู้ค้นพบก็คือดร.มาร์ตินก็เลยตั้งชื่อแวนด้าตัวนี้ว่า vanda mariae เพื่อเป็นเกียรติแก่ภรรยานะจ๊ะ ก็เลยมีชื่อว่า vanda mariae ดูดอกเขาใกล้ๆกันดีกว่า ดอกเขาจะมีแบบว่า สีแดงส้มเข้ม กลีบหนามันวาวนะจ๊ะ นี่น้องก็จะมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ แต่ว่าไอ้พวกสามปอยเนี่ย เคยไว้หน้าชุดเนี้ยมันจะอยู่ในกลุ่มพวกสามปอยเนาะ ก็ บางช่วงก็จะหอมเช้าหอมเย็นหอมเที่ยงหอมบ่าย ก็ลองมาดมกันว่ามันหอมช่วงไหน แต่ว่าที่เคยดมเนี่ย มันจะหอมช่วงบ่ายๆเย็นๆ นี่ดอกเขาหนานะ ดอกประมาณเหรียญ10ให้ดอกได้ทั้งปีนะจ๊ะตัวนี้ โฟกัสสิโฟกัส แล้ววันนี้เป็นวันลอยกระทงอาจจะได้ยินเสียงแบบว่า รถแห่ลอยกระทงนะจ๊ะ นี่ น้องเลี้ยงง่ายจ้ะแล้วก็แตกกอเก่งนี่ดูสิ นี่คุณลูกค้า รับไปก็ไปแบ่งกอปลูกได้นะจ๊ะนี่เยอะแยะเลย และราคาก็ไม่แพงจ้า อยู่ที่200ถึง300จ้ะ แล้วแต่ขนาดกอนะจ๊ะถ้ากอย่อมๆแบบนี้ก็อยู่ที่200บาทจ้า นี่ น้องเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะจ๊ะ ลองดูภาพมุมกว้าง ดูกอ กอใหญ่อยู่นะเห็นไหมนี่ แล้วแต่ละกอเนี่ยก็คือแบบว่ามีหน่อเยอะ ย้ำอีกทีนะคะ คือ vanda mariae นะจ๊ะ vanda mariae โอเค ถ้าใครสนใจก็ฝากแอดไลน์เข้ามาสอบถาม กันได้นะจ๊ะ หรือไม่ซื้อไม่เป็นไร มีปัญหาอะไรกับเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้จ้า ยินดีให้คำปรึกษาจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า